เมื่อ 14 ปีที่แล้วนะได้เกิดเหตุสึนามิขึ้นนะครับที่ประเทศไทยนะครับก็คือแถวแถวริมชายฝั่งนะฮะ
ครับ ทะเลอันดามัน
ทะเลอันดามัน
6จังหวัดอันดามัน
ครับ
ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
ในครั้งนั้นนะครับเมื่อวันที่ช่วงเช้าๆแล้วก็สายๆนะฮะวันที่ 26 ธันวาคมปี
ครับ อืม
2547 นะครับ ก็เหตุการณ์ครั้งนั้นครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 5,400 คนนะฮะบาดเจ็บอีก
ครับ
8,000 คน
อืม
สูญหายอีกจำนวนมากนะครับบ้านเรือนประชาชนรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะระบบสาธารณูปโภคทุกอย่าง
ครับ
เสียหายนับพันล้านบาท
ครับผม
อืม
นะฮะเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับได้สูญเสียคุณพุ่มเจนเซ่นนะครับ
ครับ
พระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้วยนะฮะขณะเล่นเจ็ตสกีอยู่ชายหาดโรงแรมมันดาเลรีสอร์ทที่เขาหลักตะกั่วป่าพังงา
ครับผม
อืม
ตอนนั้น คุณพุ่มอายุ 21 ปี
ครับ
นับวันนี้นะผ่านไป 14 ปีแล้วเนี่ยนะครับก็ ที่บ้านน้ำเค็มนะครับอำเภอ
อืม
ตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับเขาจะมีงานทำบุญกันนะครบรอบ 14 ปีนะก็เรียกว่าทำบุญครบทั้ง
ครับ
3 ศาสนาเลยนะ พุทธคริสต์อิสลามนะครับแล้ว
ครับผม
ครับ
จากนั้นก็จะมีการวางพวงมาลา ไว้อะไรกับคุณพุ่มนะฮะเหตุการณ์ครั้งนั้นถ้าจำได้นะ 26 ไง
โอ้
แล้วก็
อืม
25 เนี่ยคนก็ไปเที่ยวกันคริสต์มาสเลย
ปี 47ผมจำได้ตอนนั้นผมกำลังจะออกเวรตอนเช้าพอ
ครับ
ครับ
ดีแล้วก็ส่งเวรต่อตอนแรกก็เราก็ยังไม่คิดนะว่าเอ้ยรู้แต่ว่ามันมีคลื่นยักษ์แต่ว่าไม่คิดว่าจะเกิดความสูญเสียมากมาย
อืม
เพราะคนไทยยังไม่รู้จักสึนามิ
ขนาดนั้น ใช่เราตอนเรายังไม่รู้จักซึ
ไม่คุ้น
ไม่รู้จักคำว่าสึนามิเลย
ไม่รู้มันคืออะไร
อืม
เออ
นะฮะแล้วก็
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเหตุมันแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
แล้วจริงๆเนี่ยมันห่างจากภูเก็ตเนี่ย580กิโล
ฮะ
มันไม่ได้มาเร็วแบบปุ๊บปุ๊บนะ
มันสร้างคลื่นยักษ์
ครับ
ฮะมันค่อยๆมาครับ
ค่อยๆมาไง
เนี่ย
คือต้องบอกว่า580กิโลเมตรจากภูเก็ตเนี่ยหลายชั่วโมงคลื่นเดินทางหลายชั่วโมง
ครับ
ครับ
ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตเท่าไหร่ฮะ ทั้งหมดตอนนั้นประมาณ5,800คนมั้งครับที่เสียชีวิตในเหตุการณ์
ครับ
ใช่ฮะนะแล้วก็
ครั้งนี้
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนะ 8.9 ริกเตอร์ที่
ครับ ครับ
อืม
สูงสุดนะเขาบอกว่ามันสั่นสะเทือนอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
อ่า
นะฮะทำให้เกิดความสูญเสียมากแล้วก็
อืม
รุนแรงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก
อืม
นะฮะครั้งนั้นนะก็สร้างความสูญเสียอย่างที่บอกเนี่ยนะแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็
ครับผม
ถ้ามันเกิดในวันอื่นๆเนี่ย คนอาจจะไม่เสียชีวิตขนาดนี้
อ่า
มันเป็นวันที่เขาไปพักผ่อนแล้วก็
ไปเที่ยว
ครับ
บางคนก็กำลังยังไม่ตื่นสะลึมสะลือหนักมาเมื่อคืนไงนะฮะคริสต์มาส26
ครับ
มาบางคนก็ยังไม่นอนด้วยซ้ำนะ
อืม
ครับผม
ครับ
เดินเที่ยวอยู่ในชินทะเลแล้วก็นะฮะเรียบร้อย
อืม
ก็
ตอนเกิดเหตุนี่เขาบอกว่าน้ำลดลงไปแบบว่า
วูบเลย
วูบลงไปเรียกว่าจะเป็นกิโลเลยคนก็ไม่รู้
แล้วคน เดินไปดู
ทะเลมันแห้งอ่ะ
วิ่งลงไป
ครับ
เออ
สุดท้ายไม่ทันนะฮะ
คิดว่าจะไปจับปลา
อืมโอ้โห
เขาก็เฮ้ยมันก็เป็น
น้ำมันแห้งน้ำมันแห้งอ่า
ประวัติ
มันเป็นปรากฏการณ์ที่เขาไม่เคยเห็นไงฮะ
ครับ
ไม่เคยเห็นก็วิ่งลงไป
อยู่ๆน้ำมันแห้งฝืดลงไปเลย
ครับ
สุดท้ายคลื่นยักษ์สูง30 เมตร
อ่า
วิ่งเข้ามาไม่ทันนะเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับส่วนเหตุการณ์สึนามิที่อินโดนีเซีย
ครับ อืม
ครับผม
นะครับที่เกิดเมื่อสักหลายวันก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อันนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจาก
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวนะแต่เกิดจากภูเขาไฟนะฮะกากตัวระเบิดแล้วก็
ครับ อืม ครับ ดินถล่มใต้ทะเล
ไม่มีการ ไม่มีการเตือนกันนะเพราะมันไม่รู้
อืม
เพราะว่าเห็นก็บอกว่าไอ้เครื่องตรวจจับหรือทุ่นเตือนภัยเนี่ยเขาตรวจเฉพาะได้เฉพาะแผ่นดินไหว
มันตรวจจับ
แผ่นดินไหวปกติ
ภูเขาไฟระเบิดไม่ได้
ครับเพราะอันนี้มันไม่ใช่ตรวจจับภูเขาไฟระเบิดตรวจจับดินถล่มใต้ทะเลไม่ได้
อืมอ๋อ
ครับอันนี้เหตุล่าสุดเนี่ยคือดินถล่มใต้ทะเล
ตอนนี้เห็นว่ายอดผู้เสียชีวิตทะลุไป400คนแล้ว
ครับ 400คนแล้วครับ
แล้วก็ความคืบหน้าของการตามหา
ครับ
ดาราสาวคนหนึ่ง
ดาราสาวนะที่เป็นภรรยาของคุณนักร้องนำวงร็อกเซเว่นทีนนะ
ครับ
ครับผม
อ่า
ที่เกิดเหตุตอนที่เขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ริมทะเลพอดีนะฮะ
เล่นคอนเสิร์ตอยู่เนี่ย
ครับ
อ่า
เป็นไงฮะไม่ใช่
ก็เดี๋ยวนี้กำลังตามหาอยู่
ไม่เขาเจอศพแล้ว
เจอศพแล้วนะแล้วก็
เจอศพแล้ว ครับ
แล้วก็สามีเขาก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
อ๋อ
สุดท้ายก็
ครับ
พบศพครบถ้วน
แต่ว่าท่านผู้นำอินโดนีเซียเนี่ยก็ประธานาธิบดีก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปสั่งซื้อระบบเตือนภัยใหม่
อืม พอเห็นว่ามันเสียตั้งแต่ปี55ด้วยนะ
มันมีปัญหา
ที่มีอยู่แล้วครับ
แล้วชาวบ้านเขาก็สวดยับกันเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้รับการเตือนภัย
เออ